จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรวิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะท่านผู้ชมจากทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นวิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแนวทางในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะท่านผู้ชมขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณโดยกันนะคะว่าเลขเด่นของเรานะคะวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมก็มีแค่สองตัวเลขเด่นเท่านั้นนะคะที่วิ่งในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้นะคะ ก็ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นของเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะสูตรนะคะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเอาหลักหน่วยครั้งที่สาม สามครั้งนะคะท่านผู้ชมบวกหนึ่งคงที่นะคะ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ หลักหน่วยครั้งที่สาม สามครั้งนะคะท่านผู้ชมศูนย์สามครั้งก็ได้ศูนย์นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่นศูนย์นะคะศูนย์บวกหนึ่งคงที่นะคะก็ได้หนึ่งสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สี่ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขศูนย์และเลขหนึ่งผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะสี่ศูนย์สี่เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะเลขศูนย์ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สี่ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยครั้งที่สาม สามครั้งห้าคูณสามนะคะสิบห้า สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะ ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หกสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหกหกหนึ่ง สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขห้าและเลขหกผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะหกหกหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกหกหกหนึ่ง เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยครั้งที่สาม สามครั้งแปดคูณสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้าสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าสี่ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่และเลขห้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนเก้าเก้าสี่เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าสี่ จะเรารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยครั้งที่สาม สามครั้งนะคะสี่คูณสาม สิบสองนะคะสิบสองได้เลขเด่นสอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สามสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามศูนย์สาม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองและเลขสามผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนสามศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ เลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักหน่วยบนนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกสามศูนย์สาม จะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยครั้งที่สาม สามครั้งนะคะ สองคูณสามได้หกนะคะได้เลขเด่นหก หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ด สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหกสองแปด สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหกและเลขเจ็ดผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนหกสองแปดเพราะฉะนั้นสำหรับสำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะสามตัวบนออกหกสองแปด ตัวเลขเด่นเลขหกวิ่งบนในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมคืองวดวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมานะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะจากทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นวิ่งบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหน่วยครั้งที่สาม สามครั้งนะคะท่านผู้ชมสี่คูณสามนะคะสิบสอง สิบสองในเลขเด่นสองนะคะสองบวกหนึ่งนะคะได้สามสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมามาแล้วนะคะได้เลขสองและเลขสามนะคะท่านผู้ชมจากสำหรับตัวเลขเด่นวิ่งบนแนวทางในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสองและเลขสามนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ